สกุลเดิมถนัดค้า ท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ณ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นบุตรีของคุณพ่อวิชิต และคุณแม่ตังศรีถนัดค้า มีพี่น้องทั้งหมดด้วยกันรวมสิบคนดังนี้คือ หนึ่ง นางคะงอแซ่เตีย สอง นางกอบเกื้อถนัดค้า สาม นางเกื้อกูลถนัดค้า สี่ นางขน่อยถนัดค้า ห้า เด็กชายชินถนัดค้า ทั้งห้าคนนี้เสียชีวิตจากไปหมดแล้วนะครับ หก นางสาวชุนเทียมถนัดค้า ปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่ และเจ็ด คุณแม่สุพรวานิชชัง หรืออาม่าหลาผู้วายชนในขณะนี้ แปด นายประจิตถนัดค้า เก้า นางสาวอารีรัตน์ถนัดค้าทั้งสองท่านนี้ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ และสิบ นายประกอบถนัดค้าถึงแก่กรรมแล้ว คุณแม่สุพรหรือที่ลูกหลานเรียกอย่างรักใคร่ว่า อาม่าหลา เป็นผู้หญิงที่ขยันขันแข็งตั้งแต่วัยเยาว์ ช่วยเหลือครอบครัวทำงานบ้าน ขายขนมและดูแลน้องๆอยู่เสมอ อาม่าเล่าถึงเรื่องราววัยเด็กอย่างมีความสุข โดยเฉพาะการตักน้ำจากบ่อกับเพื่อนๆวัยเด็ก และการหัดทำขนมไข่ขาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นจากความตั้งใจของบิดา ที่ลงทุนซื้อพิมพ์ขนมและหาสูตรมาให้ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักในการทำขนม ในเวลาต่อมา อาม่าหลา เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยที่จะมีเย่ามีเรือน ท่านได้สมรสกับคุณพ่อบุญมี หรือเตี่ยเต็งวานิชชัง ซึ่งขณะนั้นประกอบอาชีพเดินรถโดยสาร และทั้งสองท่านได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และได้ย้ายมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันณอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดในเวลาต่อมา ด้านการครองเรือน หลังแต่งงาน อาม่าหลา และอากงเต็ง ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาด้วยกันรวมสี่คนและหลานอีกหกคนดังนี้ หนึ่ง นายพิมุกวานิชชัง สมรสกับนางปนัดดาวานิชชัง ปัจจุบันประกอบธุรกิจห้างหุ้นส่วนจำกัดเต็งค้าวัสดุ และห้างหุ้นส่วนจำกัดเต็งคอนกรีต มีบุตรด้วยกันสองคน สอง นางนวพันธ์สิทธิภูลวรันทร สมรสกับนายธีรเมธสิทธิภูลวรันทร ห้างหุ้นส่วนจำกัดทอภูลวรัน มีบุตรด้วยกันสองคน สาม นางสาวจิราวานิชชัง สมรสกับนายวัชระซ่อนกลิ่น มีบุตรด้วยกันสองคน และสี่ นางสาวภัทรธิยาวานิชชัง สมรสกับนายพิสิทธิ์รัตนขจรสกุล อากงและอาม่าได้ช่วยกันสร้างครอบครัวด้วยความขยัน และมุ่งมั่นโดยเริ่มจากการทำสวนแตงโม รับซื้อข้าวเปลือก และตั้งฉางข้าวภายใต้ชื่อเต็งการค้า จนกลายเป็นธุรกิจที่มั่นคงในเวลาต่อมา อาม่าในความทรงจำ อาม่าหลาเป็นผู้หญิงใจบุญ รักครอบครัวและมีความสุขกับการดูแลลูกหลาน เมื่อมีเวลาว่างมักทำขนมเช่น ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมกะหรี่ปั๊บ และนำไปขายที่ตลาดเป็นกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างอยู่เสมอมา อาม่ายังเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงกระฉับกระเฉง เป็นที่รู้จักว่าเดินเก่ง เวลาไปเที่ยวมักเดินนำเพื่อนๆเสมอ อัธยาศัยดีมาก ชอบพูดคุยกับผู้คนและมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งกับคู่ค้าทางธุรกิจ ในด้านจิตสาธารณะ อาม่าเคยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา และบริจาคให้กับสภากาชาดไทย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อาม่าประสบอุบัติเหตุล้มจนสะโพกหัก และต้องเข้ารับการผ่าตัด หลังจากนั้น อาการสุขภาพเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ มีภาวะปอดติดเชื้อเรื้อรัง และต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องอยู่ในสภาพติดเตียง แต่ลูกหลานทุกคนต่างก็ช่วยกันดูแลอย่างดีที่สุด จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อาม่าเข้ารักษาตัวอีกครั้ง ด้วยอาการหอบเหนื่อย และปอดติดเชื้อ และในช่วงสัปดาห์สุดท้าย แม้จะมีอาการไข้สูง แต่ก็ยังมีญาติลูกหลานมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นอยู่เสมอมา วาระสุดท้ายของอาม่า สิ้นสุดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยอริยบทสงบ ท่ามกลางลูกหลานและญาติๆทั้งหลายรายล้อมอยู่กับอาม่าในวินาทีสุดท้ายที่อาม่าจากไป อาม่า เป็นแบบอย่างของหญิงไทยที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ความเสียสละ ความขยันหมั่นเพียร และความเมตตาต่อทุกคนรอบตัว แม้จะจากไปแต่ความทรงจำและคุณความดีของอาม่า จะคงอยู่ในจิตใจลูกหลานตลอดไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้อาม่าหลาหรือคุณแม่สุพร วานิชชัง ได้จากไปแล้วอย่างไม่มีวันหวนกลับ คงเหลือแต่เพียงบุญกุศลและคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึงและยึดถือเป็นอนุสติ หากผู้วายชนจะมีกรรมใด ที่ได้พลาดพลั้งล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายวาจาหรือใจจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้กับผู้วายชนด้วยเถิด เพื่อความสะอาด ความบริสุทธิ์ แห่งดวงวิญญาณของผู้วายชน จะได้ไปสถิตสถาพรในภพใหม่อย่างเป็นสุขสงบต่อไป ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านได้โปรดพร้อมใจกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันเป็นผลที่มีมาแต่การบำเพ็ญบุญกิริยาของทุกท่าน ทั้งในการก่อนและปัจจุบัน มาผนึกรวมกันกับผลานิสงส์ทั้งหลายของผู้วายชน ที่ได้ประกอบสั่งสมมาตลอดชั่วอายุ แปดสิบห้า ปี โดยมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง ขอจงเป็นพลัง เป็นปัจจัย เต็มไปด้วยประสิทธิผล ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของอาม่าหลาหรือคุณแม่สุพร วานิชชัง ประสบสันติสุข เสวยวิมุตติรส ในสัมปรายภพสมดังมโนปณิธาน ตลอดกาลนิรันดร์เทิน สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายให้กับผู้วายชน ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ทางด้านนอกศาลาธรรมสังเวช ได้โปรดกรุณายืนขึ้นทำการสงบนิ่ง ส่วนท่านที่อยู่ภายในศาลาธรรมสังเวช ขอได้โปรดนั่งทำการสงบนิ่ง กราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับผม